เคล็ดลับนี้นะคะ ในครอบครัวของแนนใช้มานานแล้วนะคะ มันเห็นผลดีจริงๆค่ะ แนนก็เลยมาทำคลิปนี้มามอบให้กับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนแฟรี่แนนอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ แนนก็มีสิ่งพิเศษพิเศษมามอบให้กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ทุกคนประสบปัญหานี้กันหรือเปล่าคะ บางทีก็มีแผลร้อนในหรือเป็นแผลในช่องปากนะคะ รวมไปถึงการที่เรารีบไปหน่อยนะคะ ในการทานอาหารร้อนหรือเครื่องดื่มร้อนๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดการพองหรือกลายเป็นแผลในช่องปากในที่สุดนะคะ รวมไปถึงการถอนฟันด้วยนะคะ ทุกคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมทรมานจังเลยนะคะ อยากจะกินอะไรอย่างอื่นก็ไม่อร่อย หรืออยากจะทำอะไรก็ไม่ถนัดเลยใช่ไหมคะ คลิปนี้นะคะ แนนก็จะมาบอกวิธีที่จะทำให้ช่องปากของเรานะคะ กลับมาปกติและสุขภาพดีในเวลาอันรวดเร็วด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปแนนเป็นครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ใต้คลิปด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ วิธีที่จะทำให้ภายในช่องปากของเรากลับมาสุขภาพดีอีกครั้งนะคะ แนนเชื่อว่าใครหลายๆคนก็อาจจะเคยลองทำกันมาบ้างแล้ว หรือถ้าใครยังไม่รู้นะคะ วันนี้แนนก็จะบอกก็คือ การใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนั่นเองนะคะ ที่จะทำให้ช่องปากของเรากลับมาสุขภาพดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ สิ่งที่จะต้องมีในคลิปนี้นะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนั่นเองค่ะ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ขอเพียงแค่เป็นสกัดเย็นนะคะ เดี๋ยวนี้หาซื้อได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น ซูเปอร์มาร์เก็ต ห้างสรรพสินค้า ร้านสะดวกซื้อ จนไปถึงร้าน beauty shop ต่างๆนะคะ ก็มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นขายแล้วนะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้มีแผลในช่องปากนะคะ สามารถใช้สูตรนี้ได้เช่นกันนะคะ เพราะเป็นการลดกลิ่นปากได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงทำให้ฟันของเราขาวกระจ่างใสได้ด้วยนะคะ หลังจากที่แนนได้ทำคลิปการทำฟันขาวด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ชมนะคะ สามารถรับชมได้ เดี๋ยวแนนจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ หรือคลิกที่ตัวไอด้านบนได้เลยค่ะ ประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เขามีกรดลอริกค่ะ เมื่อเจอกับเอนไซม์ในน้ำลายที่อยู่ในช่องปากของเรานะคะ เขาจะสามารถฆ่าเชื้อโรคหรือเชื้อแบคทีเรียต่างๆได้ค่ะ ข้อดีนะคะ สามารถลดกลิ่นปากได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ เขายังต่อต้านการอักเสบรวมถึงการฟื้นฟูเซลล์หรือเนื้อเยื่อที่อยู่ในช่องปากของเราที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพอง ร้อนใน เหงือกบวม เหงือกอักเสบต่างๆ รวมไปถึงการถอนฟันนะคะ ก็จะทำให้กลับมาปกติได้ไวขึ้นค่ะ วิธีใช้นะคะ ตอนเช้าเราไม่ต้องรีบแปรงฟันหรือดื่มน้ำนะคะ ให้เราบ้วนปากด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ โดยการอมและกลั้วคอประมาณ 15 นาทีแล้วจึงบ้วนออกค่ะ หลังจากนี้นะคะเราก็สามารถแปรงฟันได้ปกติค่ะ ส่วนตอนเย็นนะคะก็ใช้วิธีเดียวกันค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะแนนเคยไปทานของร้อนแล้วเกิดการพองที่ลิ้นนะคะแนนก็ใช้วิธีการอมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ก็จะทำให้ระบบภายในช่องปากของเรานะคะ ฟื้นฟูได้เร็วขึ้นค่ะ ใครที่ได้ใช้เคล็ดลับนี้แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ให้กับคนที่เข้ามาชมคลิปในภายหลังค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญลืมกดติดตามหรือ Subscribe เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ